วิธีทำให้สามีแฮปปี้ ที่รักค่ะ นี่เลยกีตาร์ตัวนี้ที่ที่รักใฝ่ฝันอยากได้ใช่ไหม
อุ้ย
น้องไปจัดให้ใช่
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
นี่จองตั้งนาน
ว้า ว
<laughs> ดีใจไหม
ดีใจมากเลยครับโอ
มันคือสิ่งที่พี่ชอบและเป็นสิ่งที่ทำให้พี่มีความสุข
้ย พี่ควรจะได้มันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
<laughs> นี่
สีที่ชอบด้วยอะอะไรอะ
เนี่ยใบเรียกแกร็บนะ เขาบอกว่าไม่ให้เกิน7 วันนะ จัดการโอนให้ร้านกันเนี่ยเลขบัญชีมันอยู่ตรงนี้เลย <laughs> พี่เจมส์พี่เจมส์น้องมีข่าวดี น้องจะอนุญาตให้พี่ไปสังสรรค์กับเพื่อนได้อย่างเต็มที่เล
เฮ้ยเย้
ย ใจไหม
เย้สุดยอดเลย น้องจะให้พี่ไปกี่วันน่ะ
ฮะกี่วันเนี่ยนะ20 นาที20 นาทีก็ลุยอะไรทำเป็นวัน
อะไร20 นาที20 นาทีออกไปปากซอยไปอยู่เทิร์นรถกันไม่เวลาแล้ว
เอาไหมเอา
โอ้ก็ต้องเอาแล้วมันนั้นแล้ว20 นาทีอยู่บ้านซุ่มกันไม่ดีว่าเร็ว
ชุ่มช่างฉัน
เออ
ตามใจกันเลยเอาไหมเอา
แค่ให้เรา20 นาทีไอ้ย่า
พี่เจมเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกพี่แค่ทำงานบ้านเหนื่อยขอนั่งพักแป๊บนึง
วันนี้ให้สิทธิพิเศษ ไม่ต้องทำงานบ้านจ้า
เฮ้ย เย้ เย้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 
คอยรวบไปทำต่อเช้า โอเคนะ
ก็คือพรุ่งนี้ต้องทำ2 เท่า